เนี่ย
ถึงช้างด้วยไหม
ลาย
ยิ้มหน่อยยิ้มหน่อย
ยิ้มให้กล้องยิ้มให้กล้อง
ค่ะ อ่า
เป็นไง
ไม่ให้ใส่ไม่ให้ใส่ไงให้ยิ้ม
มาลุงไปนั่งแม่
ให้ใส่ นั่งไป
เดี๋ยวฝนจะตก
แม่ใส่กระดุมใส่กระดุม
ใส่กระดุมติดกระดุม
กระดุมเลย
โอ้โห ธรรมดาที่ไหนเนี่ย
ใส่กระดุมให้แม่สวย ถึงแดง
เอา music ปิดแล้วเหรอ
อ่าปิดทำไมล่ะ music อ่ะนะ
ยังไงอาจารย์อาจารย์ทำไงต่ออาจารย์
อ่าก็สลับกันไงสลับกัน
ไม่มีหรอกเฮียเฮียเป็นตากล้อง
เรียงแถวเลย
อ่าสมทีเดียวแล้วก็ขอให้พรทีเดียวเนาะ
ตักเยอะ
ไม่ธรรมดา
มานี่ดีกว่านี่ลูกนี่ตรงนี้ดีกว่ามั้งนี่สะดวกใคร
ทำตามคลิก
ไหนยิ้มหรือยังแต่เขาถ่ายรูปอะเห็นหรือเปล่า
ยิ้มอยู่
ไปเอาไปเอาแวะไอ้แบบ
มามาเข้ามาเลย
ป๊อปอายเนี่ยป๊อปอายเนี่ย
รุ่นนี้แหละ
มา
อันนี้ขอยกมาไว้ตรงนี้ก่อน
ง่าย
เฮียมุกก็จะสูงเกินไปเปล่าอ่ะ
มันนั่งอย่างนี้
เอาเรื่อยเอาเรื่อย
บอกด้วยเริ่มบอกด้วยแล้วเราก็จะได้ยกมือขึ้นรับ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 ขอพรด้วยเหมือนกันจะบอกรับพร
เริ่มนะ วันนี้วันดี วันที่ลูกๆทุกคนได้มีโอกาส มารดน้ำดำหัวบิดามารดาผู้มีพระคุณ ผู้เป็นปฐมแห่งการศึกษา ผู้เป็นปฐมในการนำพาลูกๆให้เจริญเติบโตมาจนถึงเป็นผู้ใหญ่ในทุกวันนี้ วันนี้เป็นวันมหาวันเป็นวันมหามงคล ด้วยข้าพเจ้าทุกคนลูกๆทุกคน ก็ขอน้อม
โอเค อ่า
เป็นยิ่งขวัญ เป็นคุณ
แป้งมันแห้งไปเปล่าเอ็น้ำเติมหน่อยไหม
เป็นไรนิดเดียว
เติมน้ำหน่อยว่ามันแห้งไปหน่อยเออ
มันมันมันไม่เกาะกัน
ใช่ ลองดู
ความร่ม
อ่า
มือที่จะอำนวย
กางเกงเปียกกางเกงเปียก อืม
อันนี้จะผม
ระวังหกระวังหก
ผ่านพิธีปลุกเสกมาแล้วนะจ๊ะ
นี่ อื้อหือ
น่ารัก
อยากจะพูดอะไรก็พูด อืม
แข็งแรง
เอาเอาอีกเอาอีกเอาอีกเอาเอาเอา
อยากได้อีกเอาน้ำมา
เอาเอาอีก
น้ำมาอีกน้ำมาอีก
พี่นี่ มันเยอะนะไม่เยอะ อืมสาธุสาธุเอาอีกน้ำอีกน้ำอีก โหแล้วผมมันสัญญา
อยู่เป็นมิ่งเป็นขวัญเป็นร่มโพล่ม
เออ โชคดีโชคดี
สมบุญนี้นำพาลูกๆทุกคนไปสู่ที่ที่ต้องการให้เขาประสบความสำเร็จในชีวิต ขอให้ขาแข็งแรง
ครับแข็งแรงนะครับลุง ก็แข็งแรงนะครับ อืม ชุ่มฉ่ำชุ่มฉ่
ถือถือให้เฮียตุ้มเดี๋ยวเฮียตุ้มจะได้มารดน้ำจะได้มีลูกด้วย
ำ
แข็งแรงแข็งแรงนะจ๊ะคุณแม่สุดสวย ขอให้แข็งแรงแข็งแรงสุขภาพจิตสุขภาพใจแข็งแรง
แล้วค่อยมากิน
ต่อไปลูกมาเรียนนะ
ยืนเลยนะ
สาธุ
รอรอ
สาธุ
รอรอรอ ต้องรอ แข็งแรงแข็งแรงสุขภาพแข็งแรง
จ๊ะอยู่นานๆนะจ๊ะ
อืม
ใจครับขอให้แข็งแรงนะครับขอให้สวยวันสวยคืนสุขภาพแข็งแรง
เที่ยวกันอีก เรามีโปรแกรมอีกเยอะครับ
สุขภาพแข็งแรงนะครับ ร่ำรวย ความสุขกายสุขใจสุขภาพแข็งแรงครับ ครับ
เย็นเยอะ
โอ้ยปีนี้ชุ่มฉ่ำชุ่มฉ่ำเฮง
ต้องการได้จริง
รวยรวยรวยเงินไหลมาเทมา สาธุสาธุ
ดูมาเองนะตรงนี้ ดูมาเอง พวกนี้ทำเอง
สาธุ
ดีแล้วครับดีแล้วครับ ลูกหลานดีทุกคนครับ สาธุครับ แข็งแรงแข็งแรงครับ
อ่าเดี๋ยวไม่จะได้ไม่เสียเวลาเรา
พี่
เดี๋ยวนี้นะ
แข็งแรงแข็งแรงครับนะแล้วเดี๋ยวไปเที่ยวกันครับผมเน้นเที่ยวครับช่วงนี้ ผมว่า สาธุสาธุครับ
ที่เหลือเมาส์นะ
ชุ่มฉ่ำชุ่มฉ่
รุ่นสูงเท่าไหร่ ร้อยหกสิบก็ยังโอเคอยู่นะไม่ถึงขนาดนี้นะไม่ต่ำขนาดนี้ใช่ไหมยังไม่ต่ำขนาดนี้ใช่ไหม เปล่าไม่มีอะไร
พี่แมว
เหมือนกันลูกหมดทุกคน
ำอ่า
ลูกทุกคน
เออ
ขอให้คุณน้ามีสุขภาพแข็งแรงกาย
นะหนูเมย์
เราอ่ะ เป็นหนึ่งเดียวเลยนะเว้ย รุ่น หลานหนึ่งเดียวจริงๆนะ นี่ต้องให้เขา เฮ้ยสงกรานต์ก็กลับแบบนี้หรือว่า
อื้อหือ
ไม่เป็นไร
แข็งแรงสวยๆแข็งแรงด้วย
ก็ถือว่าปีนี้เลิกงานยามดี
มีความสุข
แป้งก่อนแป้งก่อนไม่ได้
โอ้ยกินไปเล่นน้ำ
ตามสูตร
ฮะ ไอ้ยะอ๋อของหลานเนาะ รุ่นจะไปเล่นที่ไหนเนี่ย เอากูไปด้วย
อืมอย่าเล่นกันอีกนะ
ไม่ใช่ไม่ใช่เราหาอะไรไว้ขอปิดไว้หน่อยก็ได้เออเดี๋ยว
อุ้ยอุ้ย เฮ้ยมา อย่าเล่นกันอีกแล้ว พอแล้วพอแล้ว
เดี๋ยวจะเหนื่อย
ไหลเงินไหลทอง
สุขภาพแข็งแรงเฉยๆนะคะ สุขภาพแข็งแรงนะคะ
ขอให้สุขภาพแข็งแรงที่สิ่งใดสมความปรารถนานะคะนะ
เอาเลยเอาเลย
ความเจริญ
เธออ่ะปากแป้งอ่ะปากแป้ง
สวัสดีปีใหม่
อาเจ๊แมว
อืม รวยรวย
เจอ
น้ำก็ไม่ใช่น้ำธรรมดาน้ำปลุกเสก
นี่ปลุกกี่โมง
ปลุกตะกี้ เฮ้ยแต่มันสัมผัสได้ว่าทุกคนส่งจิตเข้าไปนะเว้ย
อ่า
สัมผัสได้นะ บอกเมื่อคืนฝันดีโอ้ มีปลาให้กินเพียบ
น้องนุ่นมาส่งต่อ
อืม
รุ่นไปไงเรา
อีก่อน
ไปยังไง
ไม่อีไม่น้องนุ่นก็ตักน้ำ
เที่ยวแล้วนะ
เขาเป็นไงเขาปิดปิดถนนเล่นน้ำหรือว่าไปเดินเล่นเฉยๆเลย อ๋อ ไม่ได้แบบเหมือนพวกสีลม ข้าวสารอะไรอะไรกันเลยนะ เดี๋ยวนี้เขาห้ามขายเหล้านี่ที่เล่นน้ำห้ามขาย
ดีแล้วแหละไม่เห็น
เออดีแล้ว
คือเอาเล่นก็เล่นไป
มาจากเหล้าเลย
ใช่ ที่มันตีกันบ้าบอคอแตก
ขอให้น้ามีสุขภาพแข็งแรงนะครับสดชื่นนะครับนะ
จริงแล้วสงกรานต์เขาไม่ได้มีอย่างนี้นะเหล้ามา
เพิ่มความสนุกแต่บางทีมันก็เกินขอบเขตไป
น้ามีสุขภาพแข็งแรงสดชื่นสดชื่น
ของเราไม่มีใครไปเล่นแล้วมั้งเดี๋ยวนี้
ไม่มีแล้ว
มีแล้วใช่ไหม หมดยุคแล้ว นี่รุ่นนี้รุ่นนี้ยังอยู่รุ่นนี้ยังอยู่รุ่น
ยังยังยังเป็น
รุ่นบอกตอนเด็กรุ่นไม่ได้เล่นอะเนาะ
ตอนตอนเล็กก็ไม่ได้เล่นเพราะว่ายังเด็กพอเป็นสาวก็ไม่ได้เพราะว่าเป็นสาว ไปเล่นอีกทีตอนมีลูก
เดี๋ยวเราแป้ง
เป็นเป็นประคองเนียมด้วยเออเดี๋ยวล้ม
อ่า
ประคองเนียมด้วย
เอรอซ้ำอยู่
น้อมรับพรในการคุณลุง
เย็นชุ่มฉ่
อืม
อืม
เดี๋ยวหลังสงกรานต์ที่คุณลุงก็ปั่นวันสิบรอบแล้วไม่ห้ารอบแล้ว เพิ่ม
เหมือนเหมือนคนแปดสิบแล้วฟิตแล้ว
อากาศร้อนอะไรเราลุงก็ตอนเช้า เออเธอไม่ตื่นเองแหละ จริงๆแดดตอนเช้านี่ก็วิตามินดีนะ
ใช่ค่ะ บอกให้โดนบ้าง
เออแดดแดดช่วงเช้าเป็นวิตามินนะ
นี่นะครับเดี๋ยวรอแป้ง รอแป้งเอาได้แล้วครับ
ไม่ต้องกินยาเอาแดดเข้าไป
เดี๋ยวเรา
ช่วงเช้า
น้ำที่เหลือก็ไปนะ
เย็นนะ
เย็นด้วยหอมด้วย น่ารู้ว่ากูทำไง เข้าช่องฟิตมันไม่เย็นขนาดนี้หรอก กูเห็นมันมันมีไอ้ขวดน้ำมันแข็งเป็นน้ำแข็งเลย
เอาใส่เข้าไป
กูไอ้เอามีดสับไอ้พลาสติกออก
อ๋อไอ้ที่เมื่อกี้มึงเอา
ตรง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 
โอ้โห โอ้โห
เต็มเลย
กระบอกกระบอกด้วยครับกระบอก
เหมือนเหมือนเหมือนแคน
โอ้ยไอ้หมวย มึงรีบๆมาลำให้ปู่ให้ย่าเขาดูหน่อยนะมึงอ่ะ
ขอเลยไม่ต้องขออะไร ขอแค่สำเร็จก็ลำอย่างเดียวไม่ต้องขออะไรเลยถ้าอยากให้ลำ
อืม เดี๋ยวเราลำด้วยปีเนี้ย
รุ่นลำปลดหนี้ให้แม่เถอะ
เฮ้ยถ้าถ้ามันจะปลดหนี้ได้นะ
อ่า
ไปสร้างหนี้เลยคุณ
ไม่
รถไปซื้อบ้านไปซื้อ
ทำให้หน่อย
เฮ้ยพี่
มันปลดหนี้ให้มันได้
ไม่ทำให้หน่อย
พี่ก็ยกให้มันไปเลย สิบสอง
พวกมึงจะเอาพรกับกูไหม
เอาสิ โอ้รออยู่
เดี๋ยวรอน้องนุ่นก่อนน้องนุ่นเสร็จแล้ว
เดี๋ยวรอน้องนุ่นก่อนนะเนี่ย
เอาไหม
เอาเจ้าค่ะ
จะให้แล้วกูก็จะไปเลยนะนะ
สาธุ
เอาให้พวกมึงอยู่ดีมีสุข สุขภาพแข็งแรงเดินลูกหลานเอ้ย เงินทองก็ไม่ต้องกลัวนะไหลมาเทมากูค่อยๆเก็บพวกมึง อย่าใจร้อน ไม่อ่อนใจร้อน กูจะไปแล้วนะกูสงสาร คุณแม่ ไปแล้ว
สาธุ
สาธุ
สาธุค่ะ เหนื่อย ไม่เหนื่อยเลย
พลัง
กายทิพย์กายทิพย์
อ่ะเดี๋ยวไปนะเสร็จ
แบบ น่ารักอะแบบเล่นอีกแล้ว
อืม อ่ะ แมวแมว
บุญบารมีอยู่แล้ว
อืม
สุขภาพอย่างเดียวละแล้วเวลานี้มีความสุขด้วย
บารมีล้น
อ่า
ล้นแล้วล้นเกิน
ล้นเหลือ เหลือกินเหลือใช้เหลือเก็บ
จัมโบ้ จัมโบ้ ดี มันเลยสไลเดอร์เลยกู